เราจะมาลดต้นขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 เรามาทำท่าที่สองกันเลยนะคะ สู้ๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะเมื่อยขากันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อยตรงไหนลดตรงนั้นนะคะทุกคนไปต่อค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เมื่อยขากันแล้วใช่ไหมคะ ไปต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 เราเน้นขากันล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนอาจจะเมื่อยขานะคะ สามารถพักได้นะคะ ค่อยเริ่มใหม่นะคะ มาเรามาเริ่มท่าต่อไปกันเลยนะคะ ท่านี้เป็นท่าสควอตนะคะ จะได้กล้ามเนื้อขาด้านในนะคะ ท่านี้จะทำช้าๆนะคะ จะทำให้เราเมื่อยขามากขึ้นนะคะ ทำไปประมาณสักประมาณ1นาทีนะคะ ทำไปเรื่อยๆช้าๆนะคะ จะได้ขาด้านหลังเต็มๆเลยนะคะ ขาไปถึงก้นเราเลยนะคะ เราจะรู้สึกเมื่อยๆนะคะ เมื่อยตรงไหนลดตรงนั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง1นาทีค่ะ แล้วเราค่อยหยุด เราต้องตั้งเวลาไว้นะคะ 1นาทีแล้วเราก็เปลี่ยนท่าเป็นท่าใหม่ สู้ๆค่ะ เพื่อขาเรียวสวยไร้เซลลูไลท์ของเรา ท่าต่อไปกันเลย ท่านี้ก็จะได้ขาด้านหลังนะคะ ไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเจ็บเข่า ได้ขาด้านหลังเต็มๆเลยนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ท่านี้จะทำประมาณ 30 วินาทีนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ท่านี้จะรู้สึกเมื่อยๆหน่อยนะคะ แต่ได้ขาด้านหลังเต็มๆเลยนะคะ ไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ ให้มันตึงๆที่ขาหลังนะคะ เหลือแป๊บเดียวค่ะ โอเค เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อเราก่อนนะคะ เมื่อยมาก นับไปถึง 10 ครั้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนอีกข้าง เราก็จะรู้สึกตึงๆเมื่อยๆที่ขาเรานะคะ แต่เราก็ต้องอดทนนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งทำใหม่ก็หยุดพักได้ มาเรามาเริ่มท่าใหม่กันเลยค่ะ ท่านี้ก็ได้ขาด้านหลังนะคะ จะตึงๆที่ขาด้านหลังแล้วก็ตรงก้นนะคะ ทุกคนเกร็งเท้าไว้นะคะ เกร็งขาไว้ให้มันตึงๆนะคะ ทุกคนอาจจะเมื่อยหน่อย ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงประมาณ 30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพักอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมีขาที่เรียวสวยไร้เซลลูไลท์นะคะ เสร็จแล้วต่ออีกข้างหนึ่งเลยค่ะ 30 วินาทีค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เกร็งขาไว้เราจะได้ก้นแล้วก็ขานะคะ ขาด้านหลังของเรา ก้นเราก็จะกระชับ สู้ๆค่ะ ไม่ต้องใช้แรงกระโดดไม่มีแรงกระแทกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  อันนี้ยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ ประมาณ 10 วินาทีนะคะ เราจะตึงๆไม่เมื่อยที่ขานะคะทุกคน สู้ๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้างนี้ก็ยืดขาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 10 วินาทีนะคะ คลายกล้ามเนื้อขานะคะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เย้ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะตึงๆที่ขานะคะ เรามาคลายกล้ามเนื้อกันค่ะ ยกขาขึ้นไปข้างหลังนะคะ ค้างไว้ ยืดกล้ามเนื้อนะคะ บางท่านอาจทำแรกๆอาจจะเมื่อยขาปวดขานะคะ ค่อยๆทำนะคะ ทำท่านี้เป็นประจำทุกวันนะคะ ทุกคนจะมีขาเรียวสวยไร้เซลลูไลท์นะคะ ทุกคน อีกหนึ่งเซตค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ยืดขาทิ้งไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ ยืดไว้ ยืดไว้นะคะ เราจะมาทำเซตสุดท้ายกันแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  โอเค เสร็จแล้วนะคะ ลดต้นขาสวยๆของเรา ต่อไปเราจะยืดเส้นยืดสายนะคะ เอาเท้าไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคน ต่อไปเราทำแบบนี้ทุกวันนะคะ อย่างน้อยตอนเย็นนะคะ รับรองว่าเราจะมีต้นขาที่เรียวแล้วก็ไร้เซลลูไลท์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย